ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้มาเยี่ยมเยียนนะคะ สร้อยเพชรมาต้อนรับนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ มาถึงแล้วนะคะ เข้าไม่ได้ระวังสังกะสี นี่นะคะ นักท่องเที่ยวมาแล้วนะคะ มารอรับนักท่องเที่ยวนะคะ วันนี้สร้อยเพชรนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ชุมชนท่องเที่ยวนะคะ บ้านหนองบัวโฮมสเตย์นะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณนะคณะท่องเที่ยวนะที่เข้ามานะเยี่ยมเยียน ชุมชนของเรานะคะ สร้อยเพชรก็มารอรับนะคะ สวัสดีค่ะเชิญๆแล้ว เออสังกะสีนะ
อันนี้เป็นน้องน้ำเพชรครับนี่เป็นน้องน้ำเพชร
สร้อยเพชรสร้อยเพชร
น้องน้ำเพชร
จริงๆจะให้น้องเขามอบพวงมาลัยเลยไอ้มอบพูดเธอหน่อย นะ อันนี้ก็จะมอบพวงมาลัยให้นะคะ
เก็บแล้ว ค่ะสร้อยเพชรนะ เออหอมแก้ม
มีน้องช้างมอบพวงมาลัยถือว่า
สร้อยเพชรนะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้
น้องน้ำเพชรครับ
สร้อยเพชรนะ น้องสร้อยเพชรค่ะ น้องชื่อสร้อยเพชรนะคะ
ตอนนี้เขาท้องอยู่นะคะ
ท้องอ่อนๆนะ อ้า
เอ๊ะคนนี้
น่ารักมากเลยนะคะ
ยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวให้น้อง
อื
สร้อยเพชรน้องสร้อยเพชรเขามอบให้ชื่อเล่นเขาชื่อว่าน้องพลอยนะคะ
ม ค่ะ
เก็บหน่อยนะเก็บหน่อยเก็บหน่อยอ่ะตรงตรง รับเลยค่ะรับเลยค่ะ
เออค่ะ ผิดคนนะคะ
น้องเป็นช้างตกงานครับตกงานมาจากพัทยาครับตกงานมา2 ปี 3 ปีแล้วเป็น
3 ปีแล้วนะอ้า กินแล้วนะคะ เรียบร้อย
ยังมีอีกอ่ะยังมีอีกยังมีอีก
หยอกหยอกๆนะ
อ่ะตรงตรงตรง
อันใหญ่เลยนะ สองนะ
น้องเพชรเรามอบมา
ติดหลังคานะคะ
สวยหน่อยสวยหน่อยอุ้ยอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ท้อง10 กว่าเดือนแล้วครับ
16 เดือนแล้วค่ะ
แล้วแม่17 เดือนบอก
16 ค่ะ
เดือนครับ
20 22 23
กินได้ค่ะ
น้องไม้กินได้
บางทีถ้าลักษณะ
คณะท่องเที่ยวนะคะ
บางทีเขาก็กินเหมือนกันแต่ลักษณะนี้ไม่กินครับ แต่ส่วนมากน้องจะไม่ทานครับน้องจะไม่ทาน
<laughs> นึกว่าส่งให้กินไปเลย เออสร้อยเพชร เวิร์นเนอะ อันนี้โชคดีนะ
ครับตกงานมา3 ปีแล้วครับตกงานมา3 ปีแล้ว
น้องพลอย
อันนี้เป็นเจ้าของ
ทองด้วยนะคะทานเยอะ
ครับนมจะใหญ่ครับ เมื่อท้องเริ่มแก่น้องก็ลงนมเริ่มใหญ่ครับ
อือฮึ หลังคาลูกหลังคา
เออดิ่ง
ไปจุ๊บกันนะจุ๊บกัน
แล้วก็จะจุ๊บนะคะ
จุ๊บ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 
เอออันนี้จะได้กลิ่น
น้องพลอยจะเป็นช้างที่สูงสูงมาก
อืม
เป็นท้องแรกครับท้องแรก
ท้องแรกด้วยนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวชุมชน
ตัวผู้
ขอบคุณค่ะก่อน
ลายโชคชัยครับลายโชคชัย
เสียง โอ้ดีใจนะได้ติปด้วยนะ
เอาให้เจ้าของให้เจ้าของให้เจ้าของ
โอ้ให้คืนนะคะ
ให้เจ้าของลูกเจ้าของเก็บ
เออเก็บไหมเก็บเก็บ
เก็บเก็บให้เจ้าของให้เจ้าของให้
เออ
ให้เจ้าของให้เจ้าของอ๋อมีคนมีไม่การมีอยากให้เจ้าของ
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม
แต่เพชรดีใจนะวันนี้ได้รับนักท่องเที่ยวนะคะ เยอะเลยนะคะคณะนักท่องเที่ยวนะคะ
มาว่า
มาเที่ยวนะคะ วันนี้
อย่างลักษณะของช้างชุมชนเรา
ก็จะกินปลากินข้าวอย่างเงี้ยค่ะเป็นข้าวเป็นเม็ดๆปังปัง
ครัวครับรักเหมือนลูกรักยิ่งกว่าลูกอีก
รักยิ่งกว่าลูกใจ
เออรักยิ่งกว่าลูกอีกอันนี้เป็นองค์ประกอบเฉยๆครับตัวนี้คือเป็นลักษณะองค์ประกอบ องค์ประกอบคือว่าตัวนี้คือว่าเป็นคือว่าสมัยก่อนถ้าเรามีตัวนี้เหมือนกับมันมีจิตวิญญาณอยู่ในตัวเราเขาเห็นตัวนี้ก็เวลาฝึกอะไรมันจะง่ายเหมือนเด็กเด็กนักเรียนเรามีไม้เรียวไม้อะไรเราสอนเวลาสอนง่ายแต่เราเอาไว้ไม่ได้ทำอะไรครับ
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าสวยๆก่อน
ค่าหน่อยขอบคุณค่าหน่อย
โอ้ยอ่ะขอบคุณค่าเร็วโอ้สายเพชรนะคะ เดี๋ยวขอบคุณนะคะ ค่ะ วันนี้ก็น่ารักนะคะ มารับนักคณะท่องเที่ยวนะคะ วันนี้สร้อยเพชรนะคะ ก็น่ารักนะคะ คณะท่านก็มาหลายคนเลยนะคะ โน่นนะคะต้อนรับนะคะ ชุมชนนะคะ ก็มีจัดอาหารนะคะ น้ำนะคะ ก็ดีใจนะคะ วันนี้
เอาตัวนี้
โอ้ยยื้อใหญ่เลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ
มันเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ เชิญเชิญนั่ง
แล้วบอก อันนี้ก็คณะท่านก็มานะคะ รอรับประทานอาหารกันที่นี่ด้วยนะคะ ก็ชุมชนเราก็จะแต่งชุดชาวกวยแบบนี้นะคะ เพื่อต้อนรับนะคะ มีอาหารนะคะ มีน้ำอัญชันนะคะ เลี้ยงนะคะ นี่นะคณะท่านมาหลายท่านเลยนะคะ
เราก็เลยต้องทำงานร่วมกัน
นี่นะคะ
เพราะว่ามันต่อเนื่องกัน
โอเคนะคะ สร้อยเพชรของเราก็เดี๋ยวก็ รับคณะท่านเสร็จแล้วนะคะ ก็ ดีใจนะคะ วันนี้ได้มารับคณะ ท่านมาท่องเที่ยวนะคะ วันนี้ชุมชน บ้านหนองบัวนะคะ อันนี้ก็จะส่งนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ จะส่งกลับบ้านแล้วนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ภาพสวยๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ส่งนักท่องเที่ยวกลับบ้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้
ถ้าจะติดต่อ ติดตามช่อง YouTube ของน้องน้องปลอยชื่อช่องอะไรนะ สามารถติดตามได้ครับ สามารถติดตามได้ครับ
<laughs> อันนี้ก็เสร็จแล้วนะ <laughs> อยากถ่ายรูปกับสร้อยเพชรด้วยนะคะ ท่านอยากจะถ่ายรูปกับสร้อยเพชรนะคะ สวยมากนะคะ โอ้ยตรงนั้น
ขนายเขาเรียกว่าขนายค่ะ
เขาไม่มีงาเขาเป็น
ไม่มีช้างทางไม่มีงา
มีแค่นี้เหรอคะ
ก็จะยาวเรื่อยๆค่ะ โอ้ยจะขโมยสับปะรดกันแล้ว
What's your name
อ่าฮะ
อะไร อะไรแปลว่าอะไรเนาะอะไรแปลว่า
นี่นะคะเดี๋ยวอยากถ่ายรูปด้วยนะคะ อยากหอมแก้มนะคะ เขาก็จะหอมแบบนี้ประจำค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ค่ะสร้อยเพชรก็ส่งคณะท่านนะคะ วันนี้ มาเยี่ยมเยียนนะโฮมสเตย์บ้านหนองบัวนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณคณะท่านทุกๆท่านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะสร้อยเพชรนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ